ภาพตรงหน้านี้ช่างเหลือเชื่อจริงๆพ่อปลาอารวาหน้ากินลูกตัวเองเข้าไปจริงๆว่ากันว่าเสือไม่สามารถกินลูกของมันได้แล้วทำไมพ่อปลาอารวาหน้าถึงทำแบบนี้หรือมันจะหิวโหวยจริงๆเมื่อดูถึงตอนจบผมจึงเข้าใจเจตนาดีของพ่อปลาอารวาหน้าเรื่องราวเริ่มต้นจากคู่รักปลาอารวาหน้าที่รักกันมานานถึงเจ็ดปีในที่สุดผลแห่งความรักของพวกมันก็ผลิดอกออกผลด้วยพลังของแม่ปลาอารวาหน้า ทำให้ไข่ปลาพุ่งออกมาจากท้องเห็นว่าแม่ปลาคลอดแล้วพ่อปลาก็ว่ายขึ้นสู่ผิวน้ําเพื่อหายใจจากนั้นมันก็มาดูไข่ปลาแล้วอ้าปากเริ่มกลืนไข่ปลาทีละฟองเข้าไปบางทีคุณอาจจะสงสัยพ่อปลาทาไมต้องกินไข่ปลาที่เพิ่งคลอดแต่ในความเป็นจริงแล้วพ่อปลาอโรวาน่าไม่ได้ตั้งใจจะทําร้ายลูกในทางตรงกันข้ามมันทําสิ่งนี้เพื่อปกป้องลูกๆเหล่านี้ความเป็นจริงแล้วไข่ของปลาอโรวาน่ามีความเปราะบางมากหลังคลอด นอกจากสภาพแวดล้อมทางน้ำที่ซับซ้อนแล้วไข่ปลาตัวเล็กๆก,ก็ต้องระวังการโจมตีจากศัตรูด้วยดังนั้นปากของพ่อปลาก็กลายเป็นที่หลบภัยที่ปลอดภัยที่สุดและพ่อปลาก็ไม่ได้กลืนลงไปในท้องแต่เก็บไว้ในปากเป็นเวลา50วันใน50วันนี้พ่อปลาจะไม่สามารถกินอะไรลงไปได้เลยแม้กระทั่งน้ำก็ไม่ได้คุณคงจินตนาการได้ว่ามันยากลำบากแค่ไหนแต่ถึงอย่างนั้นพ่อปลาก็ทำงานหนักโดยไม่บ่นสักคำไม่ใช่เพื่อสิ่งอื่นใด เพียงแค่อยากให้ลูกปลอดภัยมาสู่โลกนี้ด้วยสุขภาพที่ดีนี่คือหน้าที่ของพ่อปลาโรวนานาแม้ว่าผู้เป็นพ่อจะอดตายก็ตามแต่ต้องให้ลูกมีสภาพแวดล้อมที่ดีถ้าคิดว่าพ่อปลาอรวา่าเก่งให้กดห6เพื่อให้แน่ใจว่าลูกๆจะไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังพ่อปลาจะนับจํานวนลูกๆทุกครั้งแต่ทุกคนก็รู้ว่าปลามีความจําเพียงเจ็ดวินาทีดังนั้นพ่อปลาหน้าจะนับแบบนี้เป็นเวลา50สิบวันนับแล้วนับอีก หลังจากผ่านไป50วันแต่พ่อปลายัางนับไม่ถูกแต่ถึงเวลาที่ลูกๆจะต้องเกิดแล้วปลาอโรวาหน้าตัวน้อยว่ายออกจากปากพ่อทีละตัวลูกปลาน้อยดูสุขภาพดีมากทุกตัวมองโลกด้วยดวงตาเบิกกว้างและเมื่อใดก็ตามที่เวลานี้มาถึงหมายความว่าพ่อปลาอโรวา,าต้องบอกลาลูกๆด้วยเนื่องจากไม่ได้กินอาหารเป็นเวลาถึง50วันทําให้ร่างกายของพ่อปลาอ่อนแอมากมันค่อยๆอ,อ,อ้าปากเฝ้ารอความตายมาเยือนอย่างเงียบๆ แต่ทุกสิ่งที่ทำเพราะความเต็มใจบางทีนี่อาจเป็นภารกิจหน้าที่ของผู้เป็นพ่อเช่นเดียวกับเมื่อเรามีชีวิตที่ดีเราไม่เคยรู้ว่ามีพ่อที่เป็นผู้ให้อย่างเงียบๆอยู่ข้างหลังช่องเอดีขอให้พ่อทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง